เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถสวยตัวท็อปเครื่องเกียร์สมบูรณ์ เครื่องดีเกียร์ดีครับไม่ติดแก๊สภายนอกเงางามเดิมบางๆภายในก็สวยเดิมเช่นกันครับ Toyota Vios ตัวท็อปไมล์ดิจิตอล เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะครับคันนี้ ราคาคุ้มค่าครับ 79,000 บาทรถสภาพดีเอาไปใช้งานกันได้เลยสำหรับท่านที่หารถสภาพดีไปใช้งานครับลองไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่มีนบุรีครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ นะครับ ดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับสวยๆคุ้มๆอีกคันหนึ่งนะครับ 79,000 บาทเท่านั้นเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ไมล์ดิจิตอลครับเกียร์ออโต้ เบาะผ้าดำ โรงงานนะครับเดิมโรงงานเลยครับไม่ขาดไม่โทรมฟูๆนุ่มๆห้องเครื่องสวยเดิมสะอาด บอดี้เดิมบางครับไม่มีชนหนักตะเข็บซอกหลืบเดิมๆสนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ